สวัสดีครับ สาวโซเชียลครับผม เจอผมมดเฉิม Channel ครับช่องใหม่วันนี้ มาส่งงานครับผม เหมือนเดิมที่เดิม ทำแต่งานเหนื่อย เอ้วันนี้เรากินอะไรปะเนี่ย ก็เหมือนเดิมไข่เจียว เปิดคลิปทำไปเรื่อยๆชิวๆ เอ๊ะอะไรวะ
อะไรขึ้น เอ๊ะอะไร
ไปได้มันก็ไปได้ ก็เหมือนเราไปนู่นไปนี่แหละก็ถ่ายไปก็ลงไป ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะว่าจะไอ้นั่นอยู่นั่นนี่ ลงไป ไอ้นั่นแล้วนี่ เมื่อวานกะจะไม่วิ่งแล้ววิ่งเมื่อวานนี่ก็ วิ่งนะ กะจะไม่วิ่งอยู่นะ
เห็นตะปูทักมาบอก
ว่า
ไอ้ข้าวในหม้อกินหมดแล้วนะ
เมื่อวานเหรอ
วันนี้มันบอกวันนี้อะไร
คืออะไรกินข้าวข้างนอกคืออะไร
มันบอกว่า
ว่าไง
ข้าวหุงไว้ในหม้อ หุงข้าวกินได้นะครับจัดให้หมดเลยผมก็เลยว่าครับ
เมื่อวานเหรอ
วันนี้เราเมื่อวานไม่รู้เมื่อวานเต็มหม้ออยู่นะ
ก็เขานั่นแหละเห็นกินอยู่ เขาเอาข้าวที่ไหนมาหุงพี่ใหญ่หุงว่า
เนี่ย
เออ
เขาน่าจะ เอาเองเหรอ ช่วงหลังกินข้าวไม่ค่อยเยอะเพราะว่า
เป็นไร
ไม่รู้ ท้องไม่เริ่มรับข้าวแล้ว
อะไรท้องเรื่องรับข้าวไม่ใช่คน ไม่คือเราช่วงคือเราก่อนกินข้าวเรากินอย่างอื่นไปก่อนไง ก็เหมือนผมแหละ
ไม่ค่อยรับข้าวในท้อง
มันก็ดีมัน
แต่มัน จะรับผักได้อยู่
ถ้ารับผักได้มันก็โอเคมันก็ดีมันก็ถือว่า
รับนี่มันจะรับข้าวได้ประมาณเนี้ยต่อไปเนี่ยมันจะรับข้าวได้แค่นั้นรับผัก
กระเพาะเริ่มเล็กลง มันก็ ไม่อย่างน้อยเราก็กินไงมันก็มีแบบพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในร่างกายไง ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้
เครียดก็เลยกินข้าวน้อยลง
เออ อ๋อเครียด ภาวะความเครียด
ใช่
ก็เลยกินข้าวได้น้อยลงมันก็ถือว่ามันก็โอเคนะ
คนกินนี่เลย
กะว่าจะ เข้าไป จองคิวเลย
ที่บ้านเหรอ
ใช่แต่ว่ามันมีสาขาออกมาไงสาขาอำเภอน้ำพองอ่ะแต่ว่าเราไม่รู้มันอยู่ไหนไงกำลังดูแผนที่อยู่
อ๋อก็สาขาก็คุณอยู่แถวบ้านมันก็หาง่ายอยู่แล้วจะไป
หาง่าย แต่มันอาจจะอยู่ ในช่วงไหนแค่นั้นแหละ
คุณอยู่น้ำพองแท้ๆโอ้ตายก็จองไว้ง่ายๆคุณจะได้ไม่เสียเวลาอยู่มากรุงเทพ
ก็นั่นแหละเผื่อแบบ
เออ
เผื่อสมมุติขับไปนะ เผื่อเขาถามอย่างนี้นะอ๋อผมจองไว้แล้ว กะนะกะคิด คือตอนเนี้ยเข้าไปดูแล้วกำลัง อันนั้นอยู่ ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ถ้ามันว่างอะจองเลยไม่ต้องถามเราคืออยู่บ้านยังไงมันต้องเจออยู่แล้ว
อืม
แค่อำเภอน้ำพองอะ
โอ้ยอำเภอน้ำพองมันก็มัน
ถึงจะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ยังไงมันต้องหาเจออะ
โอ้หาเจอ
อำเภอหนึ่งอ่ะ
พูดพูด
เอาพูดตรงไหนก็จริง
พูดง่ายพูดมัน
นอกจากว่าคุณอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นยังไงคุณต้องออกไปกิโล20
พูดง่าย
โลอ่ะน้องไก่อยู่มันอยู่ตรงไหนเสียเวลาไงอันนี้อยู่ในตัวอำเภอเอ้าง่ายสบายเลยทีนี้ว่างเขียวก็จองจบแม่งเลย
เออ
วันสองวันก็คุณสบายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะอันนั้นเดี๋ยว
เออ ทีนี้เราก็ไม่ได้กังวลก็ผ่านไปคือยิ่งอยู่ในใกล้ๆไอ้ภูมิลำเนาอะมันจะยิ่งแบบง่าย
ใช่
เราเป็นคนขอนแก่นอำเภอเดียวกันได้อยู่โอ้มันง่ายกว่าก็คิดดูผมอ่ะจองในกรุงเทพใช่ไหมมันได้แล้วแต่ทีนี้คือถ้าผมบ้านผมใกล้ๆเนี่ย
เออ
คือถ้าผมได้อยู่แบบ ได้กลับไปช่วงที่กลับไปถ้าอยู่ใกล้ไอ้ขนส่งผมต่อขนส่งแล้วมันเพราะมันว่างตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยว่างเขียวหมดเลย แต่ทีนี้ผมไม่ได้อยู่นี่เนี่ยผมกลับมาเชียงใหม่ไงถ้าผมกลับแม่ฮ่องสอนผมไปทำแล้ว
เดี๋ยว
ผมไปจองที่บ้านแล้วก็ไปรับที่นู่นได้เลยแต่ทีนี้ผมไปแวะเชียงใหม่
อ๋อ
ถ้าผมลงที่แม่ไอ้ที่บอกว่ารถทัวร์ลงหน้าบันไดเนี่ยเออผม ออกจากรถทัวร์ปุ๊บผมไป เข้าขนส่งเลย แต่ที่ลงเชียงใหม่มันต้องต่ออีก30-40 โลผมก็เลยไม่จองผมเอ้ยจองกรุงเทพดีกว่ามันได้กรุงเทพหมดแล้วอย่างเงี้ยเออ
เออดีดีนะที่
นั่นแหละ บ้านผม
ดีนะที่มันมีสาขาย่อยออกมาเป็นสาขาแบบอำเภออันนี้ถือว่าดีนะ
อืม ดีไม่ดีนี่ไง
เออที่มันอยู่แบบตัวอำเภอที่เราอยู่
เขียวหมดเลย เขียวตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ยมันเพราะมันไม่ค่อยมีต่างจังหวัดไม่ค่อยมีคนทำเลยมันง่ายด้วย
อืม
ในกรุงเทพก็มีแต่คนต่างจังหวัดมันทำในกรุงเทพอะเออ
เต็มเลยเออเขา ทำก่อนไงแต่เราแบบ
ใช่
เรามันต้องแบบ
ผมก็เขียวก็จัดไปเลยวันไหนก็บอกเขาจบแค่นั้นแหละไม่งั้นก็ถ้ามันเขียวเยอะๆอะคุณก็กลับบ้านไม่ต้องจองหรอกเข้าไปอำเภอเข้าไปในขนส่งเลย
อืม walk in เข้าไป
เออ
walk in เข้าไปเลย ไม่ก็จองหน่อยให้มีหลักฐานไง
อืมแล้วแต่คุณนะนะ
อย่างน้อยก็ต้องมีหลักฐานแบบว่าเออหลักฐานที่เราต้องจองใช่ป่ะเราต้องจองเออเผื่อแบบ
เดี๋ยวจัดการให้
เผื่อไปเอาเจอดีก็เอายื่นให้เขาดูเลยอย่างเงี้ย เหมือนกับไอ้ครั้งก่อนเนี่ย ไอ้เราก็กลัวกลัวไอ้อะไรนะไอ้ทำอะไรวะไอ้ใบเหลืองๆอ่ะ รอเอาใบอะไรสักอย่างนะครั้งก่อนที่นั่นเนี่ย
ไม่เอา
เออแต่พอถึงที่คุณบอกว่าพอถ้าเขาถามเขาคุณก็เอาใบนี้ให้เขายื่นให้เขาดูอย่างเงี้ย
ใบจองนะ
พอรอรับเอกสารอย่างเงี้ย
อืม
เออใบเหลืองใบอะไรสักอย่าง เออมันก็ดีนะที่คุณบอกผมอะ แต่ผมดูแล้วที่ช่างบอลบอกว่าช่างบอลมันต้องวิ่งอะไรนะ คือเขาต้องวิ่งแบบเนี้ยคือมันอ้อมไงคือมันไกลจากทางหลักทางหลักมันวิ่งแค่6 ชั่วโมงใช่ป่ะถ้าวิ่งอ้อมไปนู่นน่ะ
ทางบอลมันจะเลี่ยง
ถ้าเลี่ยงไป8 ชั่วโมงอ่ะ
เขาเรียกว่าทางเลี่ยงเมือง
โอ้ยมันก็เลี่ยงเกิน8 ชั่วโมงไม่ไหวหรอก
เขาก็หาทางที่มันไม่ค่อยติดไงเขาก็เห็นทางเส้นนี้ก็มันก็ไปแล้ว
โอ้ยติดเหมือนเดิมผมวิ่งแล้วเส้นนั้นแหละผมเคยวิ่ง ที่ไปสีเกตอ่ะ วิ่งไปเส้นนั้นแหละ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทางเลี่ยงมันไม่ใช่ทางหลักหรอกทางเลี่ยงอาจจะเป็นทางหลักของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแต่มันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่จังหวัดของขอนแก่นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เป็นทางหลักของชัยภูมิ
เอออาจจะเป็น อ่านั่นแหละมันก็ทะลุกันได้ประมาณเนี้ย
ทางเลย เออทางเมืองเลย
เขาอาจจะว่าเอ้ยเส้นนี้รถไม่ค่อยเยอะอ่ะกูไปเส้นนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยเออแล้วแต่เราจะไป
อืม โอ้
แต่มันถ้ามันนานมันก็เกลียดขับรถนะมันก็เหนื่อย
8 ชั่วโมงอ่ะ
เออ
ดูในแผนที่นะผมดูในแผนที่ประมาณ8 ชั่วโมงอ่ะ มันก็ไกลเกิน8 ชั่วโมง
อยู่ที่การจราจร
แล้วถึงพูดถึงในวันที่10มันก็ยังไม่มีคนไปหรอกมั้ง
ไม่มียัง10ยังไม่มี11 12อ่ะเริ่มแล้ว
12อ่ะเริ่มเต็ม
เพราะว่าเขา12อาจจะแบบว่าบางคนก็
ออกดึกใช่ไหม
เออเนี่ยออกดึก13นี่ถึงบ้านโอ้สงกรานต์พอดีฉลองอะไรพวกเนี้ย
โอ้
ก่อนจะกลับมาก็15เย็น16เนี่ย
ทำไมเขาคิดแบบคิดนะแบบเออกลับไปแบบฉลองเงี้ยแต่เรากลับไปเราไม่ได้กลับไปฉลองไง
ผมพวกฉลองไม่ได้อยู่ในหัวแล้วผมขนาดวันเกิดยังไม่อยากฉลองแล้ว
เออ เฮ้ยวันเกิดผมยังไม่อะไรเลย
คือคำว่าฉลองเนี่ย นอกจากว่า ประยุทธ์นี่ไม่ได้เป็นนายกฉลองได้นะ
เฮ้ย เออ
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 จุดพลุสักลูกเนื้อพลุประมาณเนี่ยเออ
ใช่หรือเปล่า
แต่ถ้าฉลองอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยฉลองถ้าถูกหวยอ่ะกินเนี่ยได้อยู่
เออ
ไม่ใช่ว่ากินโอ้ ทั้งวันทั้งคืนไม่ไหวนะไม่
ไม่ไหวไม่ไหวมันมีนะแบบทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยเออ
ไม่ไหว สมัยก่อนอาจจะ สมัยก่อนอาจจะนะสมัยก่อนก่อนนะประมาณ6-7 ปีเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอาจจะมี โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วมาฉลองเฉลิมโอ้
ขนาด ขนาดจะไปนึงไปไหนเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงอยากไม่อยากไปนะ
โหผมไม่อยากจะไปด้วยซ้ำ
ไอ้คนนั้นบอกเอ้ยไปนั่งกินข้าวโอ้
โอ้โถ
ไม่เอาจริงไม่ไปนะ เอ้ยไปนั่งกินข้าวกับอย่างวันนั้นน่ะมีวัน
ก็
ช่วง ปีที่แล้วแหละ65แหละเดี๋ยวโอชวนอยู่นะ นั่งกินข้าวอยู่ตรงที่เขาชอบไปนะโอ้ยบอกว่า
ต้นไทรอ่ะ
เอาเลยพี่เออใส่ใส่อะไรนะ ใส่น้อยต้นไทรของเขาอะ
อืม
บอกว่าเอาเลยพี่จัดการเลยมามากินเบียร์พี่โอ้เอาเลยพี่ คือไม่อยาก มันไม่ใช่แบบสไตล์ที่แบบมันจะนั่งแบบเหมือน
ไม่มันหมด
มันหมดแล้วอ่ะเออ
หมดแล้ว ถ้าอยากกินก็ซื้อมากินที่ห้องดีกว่า
ซื้อเอออยู่ห้องแล้วก็หลับแค่นั้นแหละทำอะไรอันนี้
ใช่ คือไม่ต้องทำอะไรคือกูอยากกินอะไรกูก็กินอยากทำอะไรก็ทำจะลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องมาแบบต้องมาแบบโอ้ยต้องมาเก็บตัวอู้
เออ อืม
ไร้สาระ ก็เหมือนนี่แหละ
ส่วนมากมันจะเป็นที่ผมชอบมันจะเป็นช่วง งานแบบงานแบบ ออกงานแบบไม่ได้แบบเมาไงออกงานแบบเขาเรียกอะไร เอาแบบร่วมพิธีอะไรพวกเนี้ยได้อยู่ถ้าแบบงานอะไรไม่ค่อยขนาดร่วมพิธีบางทีก็ไม่อยากไปนะ
อืม แต่ไหนมันต้องดูว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญไงช่วงนี้มันถึง
ร่วมพิธี มีงานแต่งเงี้ยงานอะไรงานที่แบบว่า
เออ มันถึงช่วงแล้วไง
เออ
มันถึงช่วงที่เราแบบเออใช่ไหมล่ะ ช่วง10 นาที ได้อยู่
เดี๋ยวก็เตือนเลย
เอออยู่ไม่กระเตื้อง
เดี๋ยวขึ้นนะไม่ใช่ธรรมดานะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะครับ
พอแค่นี้ก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม
คลิปคุยกัน
สวัสดีครับ